สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม วันนี้ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คนเราเห็นหน้าเห็นตา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงใช่ไหมคะ เหมือนที่บอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ ลักษณะบุคลิกของคนบางอย่าง มันก็สามารถที่จะพอคาดเดาได้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่วันนี้เรานำเรื่องของอาหารค่ะ รสชาติของอาหารบอกนิสัยคนได้ค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็นำเรื่องของการกินยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพมาฝากกันค่ะคุณผู้ฟัง ไปติดตามกันเลยนะคะ อาหารมีหลายรสชาติ วันนี้เราจะเอารสชาติอาหารอย่างรสจืด รสหวาน รสเค็ม รสเผ็ด รสเปรี้ยว มาทำนายลักษณะนิสัยของแต่ละคนกันค่ะ เริ่มกันที่รสจืดนะคะ คนที่ชอบทานอาหารรสจืดเป็นคนหนักเอาเบาสู้ งานมากงานน้อยเขาไม่หวั่นค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะว่านอนสอนง่ายด้วยนะคะ ว่ายังไงก็ว่าตามกัน พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มีแค่ไหนใช้แค่นั้น ไม่ค่อยขวนขวายหรือกระตือรือร้นจนเกินตัว อยู่ง่ายกินง่าย ส่วนลักษณะของการแต่งตัวนะคะคุณผู้ฟังเขาก็จะแต่งตัวแบบง่ายๆสบายๆ ข้อเสียของเขามักจะเป็นคนขี้ใจน้อยค่ะ ขี้สงสาร ใจอ่อน จึงมักจะโดนคนอื่นหลอกอยู่บ่อยๆนะคะคุณผู้ฟัง คนที่ชอบอาหารรสจืดมีลักษณะที่กล่าวถึงไปบ้างไหม สำหรับคนที่ชอบรสหวานค่ะ คนที่ชอบรสหวานนำนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนใจบุญ ขี้สงสาร สงสารคนอื่นไปทั่ว แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงสดใส จนบางครั้งดูเหมือนเกินเกินไปนิดนึง ชอบกีฬาแล้วก็โปรดปรานเสียงเพลงเป็นที่สุดเลยค่ะ ส่วนทางด้านความรักก็จะเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็ว หรือว่ากันซื่อๆก็เบื่อง่ายนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเขารักใครนะคะ ก็จะรักจริงเหมือนกัน แต่ก็ขี้หึงเป็นบ้าเลยค่ะ มักเป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างโลเล เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ แล้วก็มักจะเป็นคนที่ช่างฝัน แต่ถึงยังไงเขาก็เป็นมิตรที่แสนดีกับผู้อื่นนะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครค่ะสำหรับคนที่ชอบรสเค็ม อย่างว่านะคะ คนที่ชอบรสเค็ม ส่วนใหญ่ก็มักจะมีนิสัยเหมือนรสนั่นแหละค่ะ คือเป็นคนเค็มๆหน่อย มักได้ ทำอะไรก็ได้ที่ลงทุนไปน้อยนิด หรือไม่ก็ไม่ต้องลงทุนเลยยิ่งดีค่ะ ถ้าลงทุนไปหนึ่งก็อยากได้กลับมาเป็นสองสามเท่าค่ะ ทำนองนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ควักยากค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเข้ากระเป๋าแล้วจะควักออกมาใช้เนี่ยยาก ใครที่ได้กินเงินคนที่ชอบรสเค็มนี่ถือว่าเป็นบุญเลยล่ะค่ะ ส่วนเรื่องของการแต่งตัวก็ชอบแต่งตัวปอนๆ แต่จะเป็นคนที่ขยันทำงาน เก็บเงินเก่ง จะไม่เก็บเก่งได้ยังไงล่ะคะ เล่นไม่ค่อยเป็น จ่ายอะไรเลยก็ไม่ค่อยเป็น อย่างนี้ก็ต้องมีเงินเก็บสิคะ ส่วนความรักจะเป็นคนที่รักใครแล้วจะเก็บไว้ในใจไม่ค่อยแสดงออก จึงชวดไปหลายรายเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่รักสงบค่ะ ไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใครใครนัก เพราะขี้เกียจปวดหัว เป็นคนชอบสันโดษนะคะ ลองดูนะคะ คนที่ชอบรสเค็ม มีส่วนคล้ายบ้างไหม มาถึงคนที่ชอบรสเผ็ดค่ะ คนที่ชอบอาหารรสเผ็ดเนี่ยนะคะ ออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฉียบขาด อารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง โกรธง่ายแต่หายเร็วนะคะ อีกอย่างหนึ่งปากร้ายด้วยค่ะ แต่ใจเขาดีนะคะ ส่วนข้อดีของคนที่ชอบรสเผ็ดก็มีหลายอย่าง คือเป็นคนที่มีความฉลาดทันคน พูดจาตรงไปตรงมา คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ จะเป็นคนที่มีความมานะอดทน และมีความเพียรพยายามสูง เรียกว่าตั้งใจทำอะไร ถ้ายังไม่สำเร็จตามที่คิดไว้ก็จะทำให้เสร็จและสำเร็จให้ได้ค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ ถ้าไม่ผิด ส่วนใหญ่จะออกไปในทางเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร ไม่ชอบให้ใครบังคับหรือฝืนใจ คนแบบนี้ถ้าลองได้รักใครแล้วนะคะ ทุ่มสุดตัวเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะคะ จะเป็นคนที่ชอบคบค้าสมาคมกับคนในทุกระดับ ออกจะเป็นคนสังคมจัดค่ะ เรียกว่ามีงานสังสรรค์ที่ไหนต้องมีฉันที่นั่น ไม่พลาดเลยแม้แต่งานเดียว จะเป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจา ชอบวางตัวเด่น จนบางครั้งเกินหน้าเกินตาคนอื่น เลยทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกหมั่นไส้อิจฉาค่ะ ข้อดีที่เด่นชัดที่สุดของคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะคะ จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งค่ะ แต่อย่างไรเขาก็มีเงินเก็บกับเขาเหมือนกันนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือ ชอบทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ก็เลยมีอะไรที่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักค่ะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะทำงานที่ต้องออกแรงเยอะด้วย เขาจะเป็นคนที่ชอบงานเบาๆค่ะคุณผู้ฟัง แต่คนเราส่วนใหญ่จะไม่ชอบรสใดรสหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ผสมปนเปกันไปอย่างเช่นชอบรสเปรี้ยวบ้างเค็มด้วยหวานหน่อยอะไรเงี้ยค่ะจะไม่เพียวๆแบบเผ็ดฉันก็กินเผ็ดอย่างเดียวชอบเผ็ดอย่างเดียวชอบเปรี้ยวอย่างเดียวชอบเค็มอย่างเดียวลักษณะอย่างนี้มีน้อยค่ะส่วนใหญ่ก็จะผสมผสานกันนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยก็จะ ปนเปกันอาจจะชอบอย่างเช่นชอบเปรี้ยวนำลักษณะเด่นก็จะเป็นไปในทางที่ชอบรสเปรี้ยวแล้วก็จะมีนิสัยหรือลักษณะอย่างอื่นที่ รองรองลงมานะคะ มาถึงวิธีการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีกันค่ะเพราะแต่ละวันเนี่ยเราต้องกินอาหารตั้งมากมายซึ่งจำเป็นต้องเลือกกินให้เป็นกับคุณผู้ฟังเคล็ดลับง่ายๆในการกินให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพเรามาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งคุณต้องกินอาหารเช้าค่ะอาหารเช้าเป็นพฤติกรรมพื้นฐานที่ส่งผลต่อจิตใจแล้วก็พลังชีวิตของคุณไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเนี่ยค่ะลดได้ถ้าเราทานอาหารเช้าเป็นประจำแล้วมันช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ การทานอาหารเช้าช่วยเผาผลาญพลังงานให้ดีขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง ทำให้คุณเนี่ย มีความอยากอาหารในมื้ออื่นๆน้อยลงคุณก็อาจจะทานมื้ออื่นๆลดลงนะคะถ้าคุณได้ทานอาหารมื้อเช้า อย่างที่สองค่ะ เปลี่ยนน้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารนะคะคุณผู้ฟัง ยอมจ่ายแพงสักนิดเถอะค่ะอาจจะใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวัน การปรุงอาหารแบบเดิมที่เคยใช้อย่างเช่นใช้น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันที่มันเป็นไขที่เป็นโทษต่อร่างกายมีกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวสูงอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอันตรายต่อเส้นเลือดต่อร่างกายของเรานะคะหันมาบริโภคน้ำมันซึ่งมีกรดไขมันอิ่มตัวที่เป็นประโยชน์ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดให้เป็นอย่างดีจะดีกว่าค่ะคุณผู้ฟังอาจจะราคาเพิ่มกว่าเดิมไปหน่อยนึงค่ะคุณผู้ฟังคะ อย่างที่สามค่ะดื่มน้ำให้มากขึ้นคนเราควรดื่มน้ำวันหนึ่งให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะ ยกเว้นในรายที่ไตทำงานผิดปกติอันนี้ก็ต้องควบคุมน้ำเข้าน้ำออกซึ่งคุณผู้ฟังที่เป็นโรคไตก็คงจะทราบแล้วว่าตัวเองต้องควบคุมปริมาณน้ำที่ดื่มเข้าไปนะคะ น้ำจำเป็นต่อการหล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกายและก็ช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่ายรักษาระดับของความเข้มข้นของเลือดซึ่งคนที่ดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวันเลยค่ะ อย่างที่สี่นะคะเสริมสร้างแคลเซียมให้กับกระดูกด้วยการดื่มนมหรือกินปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะซึ่งปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขาจะมีก้างซึ่งมีแคลเซียมในก้างเนี่ยค่ะสูง เต้าหู้ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ผักใบเขียว พวกนี้ก็จะมีแคลเซียมสูงค่ะ แคลเซียมเป็นสิ่งจำเป็นที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและก็กระดูกนะคะ ทำให้ระบบประสาททำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วิธีกินอาหารที่เป็นประโยชน์อย่างที่ห้านะคะ คุณผู้ฟังต้องบอกลาขนมแล้วก็ของกินจุบจิบค่ะ คุณผู้ฟังต้องตัดของโปรดประเภทโดนัท คุกกี้ เค้กหน้าครีมหนานุ่ม ออกไปจากชีวิตบ้างนะคะ แล้วก็หันมากินผลไม้เป็นของว่างแทน ในผลไม้มีทั้งวิตามินแล้วก็กากใยอาหารเยอะเลยนะคะ มีประโยชน์กว่าไขมันและน้ำตาลจากขนมหวานเป็นไหนๆเลยค่ะ วิธีที่หกนะคะ สร้างความคุ้นเคยกับการกินธัญพืชแล้วก็ข้าวกล้อง คุณผู้ฟังจะเห็นว่าบางคนนะคะ เขาไม่ชอบทานข้าวกล้องหรือข้าวที่มีสีออกดำๆเหมือนข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรพวกนี้ค่ะ จะคุ้นเคยกับข้าวสีขาวๆ ซึ่งโดนขัดสีพวก รำพวก เปลือก ข้าวที่เปลือกข้าวด้านในที่เป็นประโยชน์นะคะ ออกไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือแต่แป้ง หรือบางคนอาจจะผสมพวกเมล็ดทานตะวัน ข้าวฟ่าง แล้วก็ลูกเดือยเข้าไปด้วยอะค่ะ พวกข้าวพวกนี้ค่ะ ถึงจะมองว่าเป็นอาหารนก แต่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะ จากการศึกษาพบว่า ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจถึงหนึ่งในสามเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง เพราะมันอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดให้สมดุลได้ค่ะ วิธีที่เจ็ดนะคะ จัดน้ำชาให้ตัวเองค่ะ ทั้งชาดำชาเขียวชาอูหลงหรืออะไรก็แล้วแต่ ล้วนแต่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ การดื่มชาวันละ หนึ่งถึงสาม แก้วนะคะ ช่วยลดอัตราเสี่ยงมะเร็งกระเพาะอาหารถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณผู้ฟัง อย่างต่อมานะคะคุณผู้ฟัง กินให้ครบทุกสิ่งที่มีในธรรมชาติค่ะ ต้องพยายามกินผักผลไม้ต่างๆให้หลากสี เป็นต้นว่าสีแดง เช่นมะเขือเทศ สีม่วงองุ่น สีเขียวบรอกโคลี สีส้มแครอท อย่ายึดติดอยู่กับการกินอะไรเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่างเดียวนะคะ เพราะพืชต่างสีกันมีสารอาหารต่างชนิดกันแถมยังเป็นการเพิ่มสีสันการกินให้กับคุณอีกด้วยค่ะ วิธีที่เก้านะคะ เปลี่ยนตัวเองให้มาเป็นคนรักการกินปลากับคุณผู้ฟัง การกินปลาอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งได้ทั้งความฉลาดแล้วก็ความแข็งแรง เพราะปลามีกรดไขมันโอเมก้าสาม แล้วก็โปรตีนที่ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติ แล้วก็บำรุงสมอง ทั้งยังมีไขมันน้อย อร่อยย่อยง่าย เหมาะกับคนที่ต้องการหุ่นเพรียวลมด้วยค่ะ วิธีที่สิบนะคะ กินถั่วให้เป็นนิสัย ถั่วเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่คุณต้องกินทุกวันนะคะ คุณผู้ฟัง ถ้าคุณรักสุขภาพอยากสุขภาพดีหาถั่วมา วันละประมาณสองช้อน ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวหรือของว่าง เขาจะมีทั้งโปรตีนวิตามินและก็แร่ธาตุที่สำคัญสำคัญหลายชนิดนะคะ ซึ่งก็ในถั่วเหล่านี้ค่ะ ถ้าเรากินอย่างสม่ำเสมอ ก็จะได้วิตามินหลากหลายค่อนข้างจะครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แต่แต่นะคะคุณผู้ฟังไม่ควรกินครั้งละมากๆ เพราะถั่วจะมีแคลอรี่สูง อาจทำให้คุณผู้ฟังอ้วนได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าปฏิบัติตามนี้ ยากไหมคะ คุณผู้ฟังลองฟังดูอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ ซึ่งถ้าดูแล้วนะคะ แต่ละข้อทั้งสิบข้อในวิธีกินก็ไม่ยากค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ไม่ได้ลงทุนของในราคาที่สูงด้วยนะคะ บางอย่างเรางดไปเนี่ยทำให้เราลดค่าใช้จ่ายลงด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกขนมแล้วก็ของจุบจิบเนี่ยค่ะ เพิ่มของบางอย่างที่จำเป็นเข้ามา ถ้าคุณผู้ฟังปฏิบัติได้ครบตามที่แนะนำไปข้างต้นนะคะ คุณผู้ฟังจะมีสุขภาพที่ดีแน่ๆค่ะ มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเปลี่ยนนิสัยการกินกันนะคะ ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยฝ่ายเทคโนโลยีอาหารนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะคุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ